สวัสดีครับมาครับวันนี้มาพบกับ All New นะครับแต่ในขณะนี้รถพี่เขาเสร็จแล้วนะครับที่คุยกันไปเมื่อสักพักนี้นะครับนี่ครับจับยาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยครับ มาวันนี้มาพบกับล้อแม็กนะครับอันนี้เป็น Giant XL4 นะครับ Giant XL4 นะครับนี่ Giant XL4 นะครับ สำหรับ All New นะครับ All New 2020 แต่คันนี้เป็น All New 2017 นะครับมาใส่นะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ ออกอีกแล้วนะครับออกอีกแล้วครับนี่ครับ นี่ครับออกอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับเสี่ยแหมเย็นนะครับนี่มาถึงจัดเลยครับไม่พูดมากครับจัดเลยนะครับ แข็งพี่แข็งเป๊กเลย นี่ครับคันนี้นะครับนี่ถอดล้อรอแล้วครับนี่ All New นะครับ โอ้ช่างโบ้หลักสี่นะครับนี่ครับล้อหน้านะครับจัดเป็น E band นะครับ E band ขนาด 8.5 นะครับรัดด้วยยาง2454 58 นะครับ นี่ครับ สวยๆกันเลยนะครับตัวนี้นะครับ รถก็ยังติดเหมือนเดิมนะครับพอดี เมื่อกี้ข่าวกองมาบอกว่า ข้างหน้านะครับแถวๆหน้าทียูโดม รถ10ล้อล้อหลุดนะครับ รถเลยติดหน่อยนี่ครับรอๆเลยนะครับ นี่สังเกตง่ายๆครับสังเกตที่ป้าย OTANI นะครับป้าย OTANI สังเกตป้าย OTANI กับมิชลินนะครับที่ร้านนะครับสังเกตได้เลยนะ โอเคมาดูกัน นี่นะครับ โก้มือระเบิดนะครับจัดต่อครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับจัดยาวเลยครับ เอาแล้วเอาแล้ว ใส่ครับยิง เรียบร้อยครับ ดอกเดียวครับอยู่เป็นไงครับ ลั่นๆนะครับระเบิดแบบลั่นๆไปเลย ของแท้นะพี่นะขึ้นจริงนะ <laughs> นะครับจบครับจบนะครับ
อ้วนเลย อ้วนเลยครับ
รอจบกันเลย
ตัวเรื่องตัวยางต่าง
ฮะ นะครับ เป็นไงครับ Giant XL4 นะครับตอนนี้เป็น Giant XL4 นะครับ ขอบ15นะครับกว้างขนาด 8.5 ออฟลบ10นะครับสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับรอๆเลยนะครับมาออกอีกแล้วนะครับกับ All New นะครับ เห็นไหมครับ นี่จอดรอนะครับ อันนี้รถที่จัดทรงตั้งแต่เมื่อเช้านะครับแกยังไม่ได้มาเอารถนะครับฝากรถไว้ก่อนนะครับก็เลย พอดีจัดทรงมาไอ้ช่วงล่างมันเบี้ยวนิดนึงนะครับ ช่วงล่างไปจัดมาจากที่แถวบ้านแกนะครับที่จังหวัดสุรินทร์ จัดมาแล้วครับมันเบี้ยวกินยางนะครับวิ่งได้เดือนกว่าๆยางหมดดอกเลยนะครับ ก็เลยผมมาดูพอดีมาเปลี่ยนยางผมก็เลยจัดให้ใหม่นะครับจัดให้ใหม่คราวนี้ล้อตรงเลยครับล้อมันตรงแล้วนะครับล้อตรงเป๊ะเลยนะครับ รับรองใช้ไปอีกยาวๆครับใช้เป็นปีครับไม่ต้องกลัวปี2ปีครับไปกับผมไปนะครับ ทรงตรงครับ ช่างโก้ นะครับมาชมกันกับแม็กนี่รอชมครับให้ผู้ชมรอเยอะนะครับเสร็จยัง โอ้นี่ เดี๋ยวเช็ดล้อเลยนะ
ที่ใส่เวลา ก็น้องก็ใช้
นี่ครับนี่ครับหล่อๆเลยถ้าใครสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับที่ล้อตะเก่งธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับที่081นะครับ919 1976นะครับ081นะครับ919 1976นะครับนี่ครับ เราแม็กเรามีทุกลายทุกไซส์นะครับสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ นี่ครับสนใจ ราคาเบาๆนะครับสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวจะจัดโปรแม็กโปรยางด้วยนะครับเดี๋ยวรอใจเย็นครับพรุ่งนี้เจอกันแน่นอนนะครับ มา
โอ้ยเป็นใจ
นี่นะครับนี่นะครับมาสนใจรีบๆทักเข้ามาได้เลยนะครับ มาลุ้นกันมาดูกันครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ยาวไปนะครับนี่ สวยจริงนะครับ Giant XL4 นะครับ เท่าเดิมนะครับ All New 2010 ว่าไงครับเหลือตอนนี้เป็น All New 2017 นะครับ17 18 นะครับประมาณนี้16 17 นะครับเป็น All New 16 17 นะครับ มาใส่นะครับบอกไม่ไหวแล้วครับอยากได้เต็มทีนะครับข้างหน้า 8.5 ข้างหลังต้อง 8.5 ด้วยนะครับแต่ตอนนี้ล้นแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวนะครับหมวดถามแน่นอนครับว่าไปใส่มาจากที่ไหนนะครับ คุยกับหมวดเสร็จครับต่อด้วยผู้กองต่อนะครับ200ผู้กองบอก <laughs> ใช่ไหมไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวเป็นไงครับเป็นไงครับล้นครับล้นล่องอย่างที่บอกครับอย่างที่บอกนี่ล้นนะครับ ความล้นของหน้ายางนะครับล้นกำลังสวยนะครับแน่ล้นกำลังสวยนะครับ ล้นกำลังสวยนะครับกำลังวิ่งมันๆเลยครับแน่ครับ 8.5 พี่ 8.5 8 นิ้วครึ่ง เรารอเลยครับล้นกำลังสวยๆนะครับนี่นะครับล้นกำลังสวยๆนะครับ
โอเค
นี่นะครับ
หน้าผมออกมาไงก็ล้อว่า
นึกสภาพนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ยาง295เป็นไงรัดเป็นไง เป้งเป้งเขาบอกนะเป้งเป้งนะครับ ดูกันไปเลยนะครับ รอจริงนะครับดูครับนี่ใส่เสร็จนะครับดูครับ ใส่เสร็จรอจริงนะครับคันนี้ครับ รอจัดๆนะครับนี่รอมันต้องจัดอีกครับ เป็นไงครับ Giant XL4 นะครับมาเป็นไงรอไหมครับรอไหมครับเป็นไงครับรอไหมครับแน่รอเลยนะครับของแท้ครับของแท้ นี่
อ้วนตั้งเลย
อ้วนตึ๊บเลย
อ้วนตึ้งเลย
ยังออกไปเต็มที่ มันจะอ้วนกว่านี้อีก
ใหญ่
เพราะว่ายางมันจะยืดออก
อ๋อ
เป็นไงครับเป็นไงครับรอครับอยากรอแบบนี้นะครับอยากรอแบบนี้รีบทักเข้ามาเลยนะครับที่ล้อตะเก่งนะครับธรรมศาสตร์คลองหลวงนะครับ รับรองหล่อแน่นอนนะครับนี่ครับหล่อๆเลยนะครับ หล่อจัดนะครับ หล่อจัดนี่ผู้กองถามเลยนะครับ ว่ามาจากไหนนะครับผู้กองถามนะครับว่ามาจากไหนนะครับ <laughs> ครับรถเมืองไทยครับตู้ทึบนะครับ ตู้ทึบเมืองไทยนะครับดูนะครับนี่ครับตู้ทึบเมืองไทยนะครับ ใส่ได้บรรทุกได้จริงครับ บรรทุกได้จริงนะครับ สวยด้วยวิ่งได้จริงด้วยนะครับไม่ต้องกลัวครับ รอครับ ขนาด
ร้านที่เขารับขนส่งอะค่ะ เขาบอกอยู่แถวๆเนี้ย
อ๋อ เขาย้ายไปแล้ว
ย้ายไปแล้วเหรอคะ
ครับ
เขาบอกว่าอยู่ด้านหลัง ธรรมศาสตร์
เนี่ยเส้นนี้แหละครับมันจะเป็น ทีอะไรนะตัวสีเขียวอ่ะ
พัสดุไทย
พัสดุไทยใช่ไหม
อ่า
ไม่มีไม่ เมื่อก่อนมีแต่ผมเห็นเมื่อก่อนเขามีอยู่ข้างบนนะครับแต่เขาไปไหนแล้วไม่รู้
อ๋ออยู่ข้างบน
อยู่ข้างถนนข้างบนนะครับแต่เขาย้ายไปแล้วหรืออยู่ตรงนี้ป่ะไม่รู้ลองดูครับมีอีกหลายๆห้องครับเป็นร้านขายแม็กขายยางอ่ะลองดูครับ นี่นะครับผมนี่ล้อแม็กบรรทุก Lenso Giant XL4 หรือ XL4 นะครับสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับนี่ครับหล่อๆเลยนะครับ เดี๋ยวจัดดีดูนี่ครับ หล่อๆเลยสนใจรีบทักเข้ามาเลยครับสนใจทักเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดโปรยางนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับจัดโปรยางครับไม่สนใจโลกนะครับจัดแบบไม่สนใจโลกนะครับสนใจ ทักเข้ามาได้เลยนะครับนี่หล่อๆเลยนะครับ ว่าแม็กเดิมแม็กเพลาลอย หรือ แม็กซิ่ง สนใจทักเข้ามาได้เลยครับของเรามีนะครับ โอ้แต่หล่อจริงครับตัวนี้ครับสีทอง XL4 นะครับ XL4 ของเราหล่อจริงๆนะครับดูไปดูแสงสว่างหน่อย
เอาเองตัดเองสบายสบาย
เป็นไงโก้หล่อไหม การันตีนะครับการันตีความหล่อนะครับนี่หล่อๆเลยครับ นี่ครับผมสวยจริงนะครับตัวนี้นะครับ Giant XL4 นะครับ ครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับสนใจแม็กบรรทุกเพลาเดิมเพลาลอยนะครับไม่เป็นแม็กยางนะครับสนใจทักเข้ามาได้เลยครับที่ล้อตะเก่งนะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ